เมื่อวานเราได้รับรายงานจากเดวิดจอห์นสันพ่อของครอบครัวหนึ่ง เดวิดแจ้งให้เราทราบว่าลูกสาวและภรรยาของเขาทั้งสองได้หายตัวไปหลังจากที่เขากลับมาจากที่ทำงาน มีคราบเลือดอยู่บนพื้น และก็ห้องนั่งเล่นและก็ตามโถงทางเดินบนชั้นสองคดีนี้ถูกระบุว่าเป็นการหายตัวไปคาดว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมเกิดขึ้น กรุณาไปตรวจสอบคดีนี้
มันแม่งเหมือนมันแบทแมนเลยวะ
เรามาหานี่ไง ใครวะ
อ่า
มันชื่ออะไรวะ
บรูซเวย์น
The key to open this door.
ฉันต้องการโอเคโอเคกุญแจ
มันให้
คือเรารับบทเป็นนักสืบ
หนังสือนี่ไงหางานจากไอ้อะไรวะ จากปั๊มตำรวจ
ใช่
เป็นนักสืบ
เป็นนักสืบแล้ว
อินแจอยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงมึงห้อยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้แม่งไม่กูเดินผ่านมึงไม่เห็นวะ
<laughs> เฮ้ยเข้าไปในบ้านแล้วครับตอนนี้ทุกคน
นี่ไงประตูที่เราอยู่เนี่ย
เราเข้ามาในบ้านแล้ว
อุ๊ย ว้าว
เชี่ย
วะ
มันยังมีใครจุดเทียนด้วยเหรอวะ ใครมันเปิดไฟวะ ไปอภิชาติฟาร์ม อันนี้เปิดไม่ได้นะเฮ้ยอะไรอ่ะผ้าม่านผ้าม่านครับทุกคนไม่ต้องกลัว
ดูเต็มสวยจังวะ อุ้ย มันมีลมเหรอ
ไอ้ห้องนี้เปิดได้
เฮ้ย
เฮีย
จริงวะไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมมัน
ชอบ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะโน้ตเหรอ เอาโทษโทษโทษ
อุ้ยมึงจะ
อ่านไงวะอ่านดิ
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นห้องน้ำห้องนั่ง
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น มันจะบอกไม่ให้เราไปทำอะไรอะ ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นมันอยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่ะ อันนี้คือห้องน้ำ
เฮ้ย ไม่มันมีห้องอะไรบ้างอันนี้ห้องน้ำก็คือโน้ตเอ็นนี่ไง
มันบอกว่าห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่น
ไอ้เหี้ยรหัสคุยเลยเนี่ย
อุ้ยมีเลือดด้วยวะ
อุ้ยแสดงว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ไงเขา
เนี่ยเราเจอเบาะแสแล้วเป็นเหมือนว่า
แฟน
ภาพเราเจอเบาะแสแล้ว
เจนี่ไงเดวิดอะเนี่ย
ในเดวิด เออว่านี่ไงเหมือนในรูปเลย
เนี่ย ไอ้หนวดอะ
เนี่ยมันเราต้องหาชิ้นส่วนรูปนี้ป่าวะ อันนี้เหมือนจะเป็นครอบครัวเดวิดนะ
เหมือนกูเป็นสัปเหร่อเลยวะ
เออสับเปลือ เดวิดแน่นตับปะเนี่ย อันนี้เป็นลูกอันนี้เป็นเมีย ที่มีเบียร์ด้วย ห้องนั่งเล่นเหรออันนี้ไงห้องนั่งเล่นเราได้ชิ้นส่วนมาแล้ว
เอ๊ะ
อะไรน้องเฮ้ยนี่ไงปริศนา เอามาเรียงกัน
กระจกมัน ไอ้หน้าต่างนี่ก็ไม่ได้เปิดทำไมมันมีลมวะ
<laughs> ไม่รู้อะเดวิดเปิดหรือเปล่าวะ
แม่ง
เดี๋ยวเขาจัดการในนี่เอง
กูแม่งขอเล่นอย่างร้อนเลยสัส
เฮ้ยเราเรียงว่าอะไรวะชิบหายแล้วกูโง่อังกฤษด้วย เออ มันได้บอกอะไรไหม มันจะให้เรียงคำแต่เราไม่รู้ว่าเรียงที่อะไร เอ้า ไอ้เหี้ยเก็บใหม่เลยคุย
เอ
เรียงมั่วแล้วกัน อาจจะเรียงชื่อมันก็ได้นะ
เดวิดเหรอ
เอ้ยแต่มันยาวเนี่ยวะ A B C ป่าวะ A B C เอากูเก็บหมดเลยแล้วกันนะไม่ต้องเรียงแม่งละตรงสวยอันนี้ได้ละ อย่างงี้ละอย่างงี้ละเพื่อน
หนึ่ง
เป็นห้องเป็นรหัสเปล่าวะ
หนึ่งสาม
คุณคือตอนนี้เราอยู่ใต้บันได เดี๋ยวจะดูก่อนเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะปิดก่อน ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ เปิดดิ ไม่ได้เหรอ มีต้องไปเอากุญแจมาเปิดหรือเปล่าวะ เนี่ยที่มันให้ไปข้างบนข้างบน น่าจะข้างบนมั้งใช่ไหม
น่าจะ
มึงล็อกอีกแล้วไอ้สัตว์
หนัก เฮ้ยกูทำหาแต่กุญแจไอ้เหี้ย
นี่ห้องอันนี้ดีกว่ากินข้าว อยู่ในกระเป๋าเปล่าวะ นี่ไงนี่ไง เปิดได้ไหม เว้ย หรือว่าเราต้องไปเปิดกันวะ
สรุปอยู่ในที่นี่
เอออยู่ในที่นี่ก็ดูงงตั้งนานทำไมมันต้องนั่งเล่นนั่งเล่นอะไรวะ
ได้อยู่ไหน เอ้ยกูงงว่าอุ้ยไม่ใช่ไม่เปิดวะ
เขาเปิดมาเราก็แก้ปริศนาได้แล้วนะทุกคนก็คือแบบเอาเลข
โอ้ไม่
จากไอ้ห้องข้างล่างเนี่ย ไม่ What the fuck ไอ้เหี้ยกูใจหาย เฮ้ยว่าแล้วบ้านนี้แม่งไม่ธรรมดาไอ้เหี้ยนะกำลังจะอธิบายเลยแม่งเอ้ยกูโดนไอ้เหี้ย มึงมาหลอกกูใช่ไหมกูจะเข้าไปหามึงเดี๋ยวนี้แหละ
กู มีเผาบ้านมึง
เออกูจะเผาบ้านมึงเนี่ย มึงใครวะมึงไอเดวิดหรือเปล่าวะ
อีห่าเนี่ยกูตกใจหมดเลย
เออ มาให้ห้องเราห้องนี้ห้องนั้นมันไปได้มันไปข้างบนมาดูไอ้เหี้ยนี่กัน
เอา แค่
จ้าเอ๋อย่างงี้ไม่เอานะ
เฮ้ยมันเปิดได้
เปิดได้แต่เปิดไม่ได้มันสั่น
อย่าบอกว่ากูต้องหาอะไรเหมือนกันดีวะ
นี่คือไห่นะทุกคน ไม่กล้าไปแล้วกูกลัวเจอเหมือนเมื่อกี้นี่ไง
อุ้ย ช่วยแชมป์ว่ะ
วีเยเอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ย แกช่วยยูฟ่า
ยูฟ่า
มึงดูดิข้างล่าง
เออว่าเหมือนว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่เหมือนนะใช่เลย
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่ะมึงเหี้ย
เดวิดนัก เตะ
นักเตะยุโรปนักเตะยุโรป
อีก
ไม่ธรรมดานี่ว่ะดีกรีแชมป์โลกนี่ว่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
Don't stare at eyes.
เออหมายความว่า อะไร
What does that mean?
ห้ามจะ
รู้ไหม
คือห้ามมองมันเหรอแต่กูมองมันแล้วนะเมื่อกี้เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
กูมองมึงแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้เลขเปลี่ยนเป็นโน
ห้องเหี้ยอะไรเนี่ย กลัวกูกลัว กลัว แค้นอยู่ไหน
เอ้ยมันเป็น
ไหน
เลขเป็นโน20530
เลขอะไรบ้างวะเป็นรหัสอะไรเงี้ย
มันเป็นโนเหรอ
ไหนไม่น่าใช่หรอกมั้งจะเปลี่ยนโนเก่าขนาดนี้มันเล่นได้เหรอวะ
แหวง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 
แม่ง
ไป
อีเหี้ย ไปต่ออย่าจ้องตาอะไรมันวะ
ยายจ้องตาไม่รู้อ่ะ
นี่ไงกุญแจ
เสียงไหน
ไป
นี่แกห้องไหน
ไม่รู้อ่ะน่าจะ เออใช่
ป่งเตะไทย
เว้ยเหี้ย มึงจะหลอกกูอีกนะกูกลัวไปได้รูปอีกแล้วทุกคน
บอกเลย
อันนี้เป็นเอ้ยมันมีลูกอีกคนเหรอวะโอ้นี่มันบอกให้เรียงอะไรเนี่ยไอ้หนูมึงเรียงยังไงวะอยากเรียงอ่ะเราจะมีทางเดียวป่ะไปเลยไปเลย
ฉันจะลาออก ตายแล้ววะ ล็อกอีกแล้วไอ้เหี้ย
คือต้องไอ้เหี้ยตกใจเสียงไอ้ยิดเข้ ไปเราต้องไปทางนู้น แขน อะไรอ่ะอ๋อให้หาถ่านเหรอ เขาว่าปริศนามันได้อยู่ตรงนี้แหละ แบบ รันบล็อกกัน เอาถ่านว่ะ เหี้ยเจอรูปไอ้เจอเลือดอีกอะมาเราเดี๋ยวเขาเลี้ยงลูกมันนึงอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ไอ้สะดวนี่
ได้ละสวยน้อง มันคืออะไรอ่ะกุญแจ
ไปไปเปิด
เดี๋ยวเราดูรูปก่อนเย็บทำไมพ่อมันดำปึ๊ดอย่างนั้นวะ
สปีด
<laughs> พ่อมันดำปึ๊ดอย่างนั้นเลยวะ โอเคไม่มีอะไรไปต่อไปต่อไปต่อ
ไหนวะ
มันไหนดูหน่อยมันคือโน้ตอะไรอ่ะ
เอโนย20ว่าต้องเป็นรหัส
เราต้องไป มันไม่มีฐานวะ หรือเราหาไม่เจอวะ เพราะว่าเราไปตรงนี้ก่อน
นั่นจุดหรือเปล่า
อันนี้มันคืออะไรวะ ไปห้องนอนเนี่ย โอ้มึงอ่ะ
อุ้ย
อีเหี้ย
อะไร
ไฟดับน้องไฟดับโอเคโอเคกูกลับบ้านแล้วกูกลับบ้านแล้ว
ชิบหายแล้ว กูไปก็ได้
อีกลัวกลัว เฮ้ยอย่าไปกลัวมันเรามาสองนะเว้ย
เลยแล้วก็ใส่เดียวนั่นดิ
ที่มันมืดจังวะ
ไอ้กูไปการเดินเข้าไปเลยวะ
กูไปกาไหช่วยกูด้วยไห ทำไมกูต้องมาซื้อบ้านคุยนี้ด้วยวะ ไม่ไปมันก็ไม่จบวะ ไอ้เหี้ย
มันบอก
ตาอะไรอ่ะ
อย่าไปจ้องมันมันบอก
เอออย่ามองไอ้เหี้ย อ๋ออย่ามองอย่ามองโอเคกูไม่กลัวมึงละ
จะอยู่ไหน
ตายเพื่อน เกิดไหนวะเอ้ยเกิดข้างล่างเลยเหรอเอ้ยแต่ของไม่หายแต่ของไม่หาย
เอามึง
โอเค
เอามึงตายมึงจับไปแก่ปะ
จำเหมือนเดิมอะไม่กลัวหรอก อ๋อก็ว่าอยู่ทำไม
มึงอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างก็ว่าอยู่ทำไมมันบอกว่าอย่าจ้องตาอะไรอย่างงี้ เราจะมองตามันนะทุกคน คือไอ้
คือเราต้อง ก้มมันนี่เดินเหรอ
ใช่ก้มก้มไม่รู้ว่าปิดไฟด้วยหรือเปล่า ไม่น่ามั้ง
ลองก้มเดินดิ แบบเต้นไปไทยรอบไป
กูก้มอย่างเดียวไอ้เหี้ยกูตำมึงกูขอโทษแล้วกัน
เต้เดินก้มไปอีกแล้ว
เท็ดดี้ไงเดินแบบเท็ดดี้ ไอ้เคนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เอ้ยเหี้ยตกใจหน้า ไอ้กูเดินแบบเท็ดดี้ เจอแล้วเจอแล้ว อย่านะอย่านะ ก้มหน้าไปแล้ว โอเค ไปเจออันนี้โอเคเราได้น่าจะเปิดห้องน้ำได้ละ เราเจอ
เมื่อกี้เรา
ไขควง
เมื่อกี้เราเดิน
หาต่อ เปิดคอมนี่
เหมือนในไฟเอ็ม
มันไปเล่น FiveM ดูดิมันมาไหม เฮ้ยคอมติด
เฮ้ยคือไง
ตุ๊ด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 อะไรก็ไม่รู้
05 37 49
เอ้า
เอ้า อะไรวะ
อะไรอ่ะ9ตัวนี้กี่ตัว
อันนี้เจ็ดตัว
แสดงว่า ไปข้างล่างกันเอ้ยไม่ใช่ดิไปอีกห้องนึงไปห้องน้ำ
ไปถูกทางป่าวะ
ถูก เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเคนไปไหน
ไม่เหี้ยมองไม่เห็น
ไม่ถูกไหมวะเอ้ยถูกละ มา โอเค เอาไปไหนอีกไปไหน
กูอยู่นี่นี่
อ้าวเหรอ
ยังได้อยู่เอานี่ไง ทำไมมันเปิดได้วะ
ก็ของว่าไขควงเปิดไงโอเคเผื่อมันมาอีกกูก้มรอ
มีอีกวะไขควง
เราก็เปิดอีกห้องนึง
ตรงนี้อ่ะ
อันนี้เป็นห้องใต้หลังคาเปล่าวะ ไอ้ที่เข้าได้ห้องเดียวไปห้องนั่นแหละ ห้องอะไรวะ ห้องที่เข้าไม่ได้หรือเปล่าวะที่มันล็อกไว้อะ อุ้ยแม่มึงอะไอ้เหี้ย
อ๋อ
ตกใจหมด เว้ยขังกูอีก แต่ไม่เป็นไรออกได้น้อง
เฮ้ย
อะไร
กูเจอตัวโน้ตอีกกัน
โน้ตดีครับเอ้ยเราน่าจะเอาไปเรียงนะ
อ๋อ
จะได้เป็น9ตัวไง
เอ๊ะ
ใช่ไหม
ไปห้อง
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไปห้องเปียโน ที่มันขาดอ่ะ
เออนั่นแหละเอาไปเชื่อมกับไอ้ที่มันไม่ขาดไง
ไอ้กูต้องเดินผ่านอยู่ที่นั่นอีกว่ะ
เออ เราก็จะมองมันอีกไงมันคือเราต้องเทสดีไว้ก่อน มันห้องไหนวะลืมละไม่มีไฟอ่ะเอาเหี้ยปิด ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวไหม ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ ไม่ใช่นี่วะ ไปต่อไปทางนู้นแหละทางนู้นแหละถูกละ
อยู่ มันก็มาดิไปดิ ถือของเดินของมัน
กูเจอมันกูเจอมันก้ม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  ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
กูจะมองเห็นไหมล่ะ
เออมองก้มก้มไปอ่ะ
เปิดไฟไม่มีอ่ะ
เออเปิดไฟก็ได้ <laughs> เปิดไฟเดิมแม่งเลยกูไม่กลัวมึงไรสัตว์
นี่ไงอยู่ใกล้เองนี่หว่า
ก็มันมองอะอย่ามองหรอกกูก็ไม่มองหรอก ไอ
อ่า
อะไรวะ ไอ้น่าจะเองเปิดโน้ตดูดิของเองอะ ลองดูมันจะมีตัวซ้ำอยู่อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เขาบอกไม่ได้
<laughs> มันกดไม่ได้
เฮียมันมาไอ้สัส
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตกใจหมดถ้ามานี่ตายหมดแล้วเนี่ย
ไอ้คิดว่ามันเดินได้เหรอ
39ใช่ไหมอันสุดท้าย9ถูกน้อง
สู้เหรอ
ถูกถูกถูกเขานึกว่ามันแบบตัวธรรมดาเลข7ไง มาแล้วมาแล้ว
ไป
นี่ไงรหัสไอ้ข้างล่าง
อ๋อ
ข้างล่างใช่ป่าวะเขียนไว้กันเองเอามันเอามาได้ไหม เดี๋ยวเขาเอาหยิบมันเดี๋ยวเขาหยิบเองเอา
หยิบ
ไม่
เอาให้เราเหรอ
ฮะ
ให้เราต่อเหรอ
เออน่าจะข้างล่างเนี่ยปาลอง
กูแบบเทสดีต่อ
เทสดีต่อเทสดีต่อ
อุ้ย เต้
อะไร
ไกลมึงเลยวะ
กูก้มแล้ว คุย
ไกลไกล
ตรงไหนตรงไหน
ไกลเลยวะ
อีเหี้ยมึงมายืนอะไรใกล้ๆกูวะ
มึงมันอยู่ตรงบันไดเลยก็
ใช่เหรอ
ไม่รู้เอ้ยมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว
โอ้หายก็เหี้ยแล้วอยู่หลังเองอะ
เลยไม่
เกมมันอยู่ข้างขวาเองอะ
อุ้ยแม่งอุ้ยจริงด้วย C
C อะไร
A E
เออเดี๋ยวหา E ก่อน A E อ่าฮะ
ก็ G D H ไอ้เหี้ยแม่งทั้งซ้ายไม่มีทั้งขวา แบบ
กีจัด
ก็ก้มอยู่นั่นตอนเนี้ย
ขอมองอันนี้อยู่ E ใช่ไหม เอ้ย C A หรือ C E
C A E
C A E โอเค G D
เออ
อย่าหันมานะ
H
เอาได้ละ ไงต่อวะ
เอาไอ้เหี้ยทำไมกูตามต่อ
ไปตามมาตั้งจะทางนี้เปล่าวะเฮ้ย เสียงอะไร
อะไรวะ
เสียงอะไร
ไปกี่รู้ไหม เอ็งอยู่ไหน
ตรงทีวี
ทีวีตรงไหนวะ
ห้องนั่งเล่น
มันไม่ใช่มันอยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้มันอยู่หลังเองอะ
ไม่ใช่
เอออยู่ข้างขวาเองอะ อ๋อรู้แล้วอะไรตกตุ๊กตาตกตุ๊กตาตกแสดงว่าตุ๊กตาตกมันมีของไหม
เห็นปะ
ได้ถ่านอ๋อเราได้ถ่านแล้ว
ดูนี่ไง
เอาถ่านคือเอาถ่านเนี่ยไปใส่ตรงห้องนั้นอะไอเห็นไหมที่มันมีรถไฟอะเออนั่นแหละไป
รถไฟ ประตูยังไหน
ตรงไหนวะ ขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังนี้ตามมาตามมาตามมา มันอยู่ข้างล่างแล้วเราปลอดภัยแล้วเว้ย
เย่เย่หมาไม่อยู่
เออ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
นี้
มันมามันมา ปิดไฟปิดไฟ เฮียมันขึ้นตามไอ้สัตว์ลุยเฮียนี่นี่ เป็นไงดีวะ
ลูกอีฮานี่
ลุยเฮียนี่ เออ
เอาตรงไหนต่อวะ
ห้องมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวคิดก่อน
เออว่ะลืมห้องวะ
เออลืมห้องว่ะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ลูกมันอันนี้อีกคนนึง
อ๋อ
<coughs> ห้องแม่มันเปล่าวะ เฮ้ยห้องข้างบนไง
มวนไหน
ไอ้ข้าง ห้องใต้หลังคาไงเออ ไอ้หุ่นไอ้รถไฟมันอยู่ห้องใต้หลังคา ใช่ปะเออไป
ใช่ <laughs>